ตะลุยข้อสอบศิลปะกลางภาค episode หนึ่งรับรองผ่านฉลุย ข้อแรกถามว่าข้อใดไม่จัดเป็นทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์กอไก่พื้นผิว ขอไข่พื้นที่ว่าง คอควายปริมาตรงองูน้ำหนักอ่อนแก่ ข้อนี้หวังว่าหลายๆคนคงจะตอบได้ เพราะคำตอบมันก็คือคอควายปริมาตร หรือคือความจุ เป็นตัวบ่งบอกปริมาณว่าวัตถุนั้นๆมีที่ว่างเท่าไหร่ ซึ่งไม่ได้มีความสัมพันธ์กับทัศนธาตุที่ประกอบไปด้วยจุด เส้น รูปร่าง รูปทรง พื้นผิว บริเวณที่ว่างน้ำหนักอ่อนและแก่ ถ้าง่ายมาต่อกันที่ข้อ สอง ถ้าต้องการวาดภาพท้องฟ้าควรใช้เทคนิคใดถึงจะเหมาะสมที่สุดกอไก่แบบเปียกบนเปียก ขอไข่แบบเปียกบนแห้ง คอควายแบบแห้งบนแห้ง งองูแบบแห้งบนเปียก โดยคำตอบของข้อนี้ก็คือกอไก่แบบเปียกบนเปียกนั่นเอง ซึ่งเทคนิคนี้จะนิยมนำมาระบายสีภาพท้องฟ้าหรือน้ำ เพราะจะทำให้ภาพที่ปรากฏนั้นแสดงให้เห็นถึงความชุ่มและความซึมของสี ทำให้มีความสมจริงยิ่งขึ้น เหมือนภาพนี้เลย ข้อสุดท้าย ภาพตอนพระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน สีภาพโดยรวมอาจจะดูหม่นและค่อนข้างมืด แต่จะมีแสงสีสดใสส่องกระทบกับก้อนเมฆอย่างสวยงาม ภาพนี้แสดงให้เห็นลักษณะของสีแบบใดกอไก่ สีเอกรงค์ ขอไข่ คุณค่าของสี คอควาย สีกลาง งองู ความเด่นชัดของสี ก่อนจะไปที่คำตอบ เรามาเปิดรูปกันก่อน ซึ่งถ้าดูจากรูปแล้วคำตอบมันก็คือ งองู ความเด่นชัดของสีนั่นเอง ซึ่งในรูปจะเห็นว่าโทนของสีจะมีความหม่น ซึ่งก็สามารถแสดงถึงความเด่นชัดของสีได้ดีเลยทีเดียว ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมทบทวนบทเรียน ตอนสอบจะได้มั่นใจไปเลย ส่วนตอนนี้หมดเวลาทำข้อสอบแล้ว ไปละ